สวัสดีครับ ต่อจากอันที่แล้วที่เป็นการทำ regression เชิงเส้นตรงนะครับ แต่ว่าบางทีข้อมูลของเรามันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างเพิ่มขึ้นแบบเป็นกราฟ linear นะครับ เรามาดูข้อมูลนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลของเราเพิ่มขึ้นแบบเนี่ยนะครับ ยิ่งมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยจากเลเวลหนึ่งก็จะเป็นตำแหน่งกากๆนะครับ Business Analyst ธรรมดาเงินสี่หมื่นห้าแล้วตำแหน่งก็จะเริ่มมาเป็นจุดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่น Manager เนี่ยนะครับ แค่เลเวลสี่ก็ต่างกันจากอันนี้ครึ่งหนึ่งแล้ว มาดูตำแหน่ง ซี อี โอ นะครับ ที่มีเงินเงินเดือนหนึ่งล้านนะครับ เทียบกับตำแหน่งต่ำสุด ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันต่ำกว่ามากๆเลยนะครับ เราก็จะใช้ polynomial regression นะครับ หรือว่าการถดถอยเชิงเส้นแบบที่ไม่ใช่ที่ไม่ได้เป็น x เชิงเส้นตรงนะครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้จะเป็นกำลังสองหรือกำลัง n ก็ได้นะครับ ซึ่งกราฟที่เกิดกราฟที่มีดีกรีมากกว่าหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเส้นโค้งใช่ไหมครับ ดูจากอันนี้แล้วข้อมูลของเราเป็นเส้นโค้งอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้อ่า linear regression แบบธรรมดา เราจะได้กราฟสีเขียวนะครับ ซึ่งดูได้ว่ามันไม่ตรงกับ dataset ที่เรา scatter ไว้เลยนะครับ แต่ถ้าหากเราใช้ polynomial regression เนี่ย กราฟก็จะได้เป็นสีแดงนะครับ ก็จะออกมาโค้งๆ แล้วก็เหมาะสมกับข้อมูลที่เรามีนะครับ อ่า เรามาดูตัวอย่าง เราก็ใช้ NumPy Matplotlib Pandas นะครับ แล้วเราก็จะ import อ่า dataset เมื่อกี้ของเรามานะครับ ทีนี้ตัวแปรต้นเราให้เป็นช่องนี้นะครับ ช่อง level ซึ่งเป็นตัวแปรต้น เพราะว่าในคอลัมน์แรกก็แค่เป็นการบอกเฉยๆนะครับว่า level แต่ละ level มันคือตำแหน่งอะไร ซึ่งไม่มีความจำเป็นในการทำ regression ของเรานะครับ ก็จะเอาแต่คอลัมน์ตรงกลางมา ซึ่งก็คือคอลัมน์ที่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คอลัมน์ที่หนึ่ง ส่วน y ก็เป็นตัวแปรตามก็คือเงินเดือนใช่ไหมครับ ก็เป็นคอลัมน์สุดท้าย อ่าอันนี้ก็เป็น level นะครับ แล้วนี้ก็เป็นเงินเดือน ทีนี้อย่างที่เราได้ดูไปใน PowerPoint เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ linear regression ธรรมดานะครับ หรือว่าเส้นตรงเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะมา fit ดูนะครับ เราก็ใช้ matplotlib นะครับ ในการ อ่า visualize ให้ได้ดูนะครับ ทีนี้เราก็จะมี แกน x แกน y นะครับ เป็น level กับ salary นะครับ จะเป็นสีแดง แล้วก็ที่เรา predict นี่นะครับ จะเป็นสีฟ้า เรามาดูกันเลยครับ อ่าจะเห็นได้ว่าข้อมูลกับเส้นที่เรา predict นะครับ ไม่ค่อยจะมีความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ แถมมีตัวนึงที่โดดไปไกลมากๆเลยนะครับ อ่าเรามาแล้วถ้าเป็นแบบ polynomial ล่ะ อ่าเราก็จะ import มาจาก scikit-learn นะครับ ซึ่ง scikit-learn จะมีฟังก์ชันนี้ในตัวมาอยู่แล้ว ซึ่งกราฟ polynomial ของเราเราจะกำหนดไว้เป็น degree สี่นะครับ คือเป็นกราฟ degree สี่ แล้วก็ทำการ fit transform ไปใน x ของเรานะครับ ซึ่งเราจะแยกออกมาเป็นอีก x หนึ่งนะครับ เพื่อให้อ่าให้เห็นได้ชัดว่ามันต่างกัน ทีนี้เราก็จะทำการ fit นะครับ แล้วก็ทำ linear regression แต่ว่าคำว่า linear regression นะครับ มัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ว่ามันเป็นการบ่งบอกว่าเราจะวิเคราะห์ถดถอยนะครับผม แล้วก็ fit transform แล้วก็มา visualize กันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำสั่งในการ visualize ของเรา สังเกตได้ว่า กราฟเนี่ยค่อนข้างเป็นไปตามข้อมูลเลยนะครับ อาจจะมีเอ่ออันที่มันเบี้ยวๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าการที่เราฟิตเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ จะเกิดเหตุการณ์เป็น overfit ได้ แต่อย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ เป็น underfit ซึ่งจะทำให้ข้อมูลที่เราต้องการจะทำนายมันผิดพลาดไปนะครับเอาเรามาดูตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราต้องการจะ predict สมมติเป็นตำแหน่ง หกจุดห้า นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งระหว่าง หก กับ เจ็ด ใช่ไหมครับ เงินเดือนควรจะอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน นะครับ ถ้าเราใช้กราฟเส้นตรงธรรมดานะครับ เรามาดูกัน โอ้ เงินเดือนเกินไปเป็น สามแสน กว่าเลยนะครับ ซึ่งเกินตำแหน่ง แปด ไปแล้ว แล้วถ้าเป็น polynomial regression ล่ะครับ สังเกตได้ว่าที่มัน predict ออกมาจะอยู่ในช่วง แสนห้าถึงสองแสน ครับ เป็นแสนห้านิดๆ ซึ่งก็ถูกต้องตามข้อมูลที่เรามีครับ ตามความเป็นจริงนะครับ ก็วันนี้ก็แค่